พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมตักบาตร
สิริมงคลกลัวช้างงานะครับผมถึงว่า
บนหลังช้างในวันนี้นะครับ
หันหลีหันขวางนะครับ นี่
อย่างที่
สาวสวยกระนมหล่อ
ก็อนุญาตจากบางคนที่จะไม่แวะแต่ว่า
ของเรานะครับ มงคลน้อย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ
ขอเจริญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับผม เราก็
การตักบาตรบนหลังช้างก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
พา แม่ขันกับลูกพาย มงคลน้อยนะครับ
ท่ามกลาง
มาทำบุญ
สายสายฝนอันชุ่มฉ่ำนะครับ
ตักบาตร บนหลังช้างนะครับมีที่นี่ที่เดียว
ว่าน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ที่บ้านพิมานโพนเงินนะครับ
หนักแน่นชุ่มฉ่ำยิ่งกว่าสายฝนอีกนะครับพระคุณเจ้าลุยฝนท่านก็ลุยฝนได้พวกเราภาษาอะไรจะไม่กล้าลุย
บ้านสำโรงพิมานโพนเงินนะ ในวันที่สอง
ช้างยังลุยเลยนะครับ
เมษาของทุกปีนะครับ ก็จะมา
ถ้าปีหน้า
ทำบุญตักบาตรกันทุกปีนะครับ
ไม่มีอุปสรรคอะไรขัดข้องนะครับ
เดี๋ยวควานหลายก็
ถ้า หากว่าโควิด สิบเก้า
พาลูกๆมาทำบุญตักบาตรทุกปีนะครับ
หายไปจากโลก หายไปจากประเทศนะครับ
วันนี้ก็แขกเหรื่อมา
งานตักบาตรบนหลังช้าง
กันเยอะแยะมากมายนะครับ
ก็คงจะสมบูรณ์กว่านี้นะครับเพราะว่าปีนี้ถือว่า
วันนี้นะครับ อยู่ในท่ามกลางสายฝนนะครับ
มีอุปสรรคนิดเดียวกับฝนฟ้านะครับ
แม่ขันและลูกพายของเราอยู่ท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะ
นอกนั้นไม่เป็นไรนะครับ ถ้าปีหน้า ไม่มีอุปสรรค
ลื่นนะฮะ
ได้จากก็จะขอความอนุเคราะห์จาก
ลงไม่ได้นะครับสายฝน นี่ครับ เป็นแถวยาวเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวควานลายจะพาลงไปดูเขาด้านล่างกันนะครับ
ทีมช้างชนเสกของ คุณพ่อหมายสามารถนะครับชาวบ้านที่มา
นี่ก็ฝนตกมาปล่อยๆนะครับผม
โรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมซึ่งจะเป็น
ฝนตกลงมาตลอดเวลาเลยนะครับตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่คืนนะครับผม
เจ้าภาพจะร่วมกันนะครับ วันนี้ ฝนฟ้าก็ตกมาไม่ยอมหยุดนะครับ
แต่น้องช้างแล้วก็ควานเราก็ต้องสู้นะ
มองไปตามพระคุณเจ้าก็
มาด้วยจิตมาด้วยใจนะครับ
อวยพร ไป
ไม่มีค่าจ้างแต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ทั่วหน้าทุกลูกนะครับพระคุณเจ้าท่านก็ยังยิ้มสู้
เรามาด้วยจิตด้วยใจกันทั้งนั้นนะครับผม โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้
กับศรัทธาญาติโยม ที่ร่วมตักบาตรบนหลังช้างเพราะฉะนั้น
ท่ามกลางสายฝน <laughs> พายุฝนโอ้โหกระหน่ำ
ศรัทธา
มาทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
ความเชื่อเกิดขึ้นที่ใดที่นั่นนะครับจะเป็นบุญอันนี้คือบุญเราสร้างบุญเราทำบุญตักบาตรบนหลังช้างนะครับซึ่งเป็นปัจจัยกับคู่บ้านคู่เมือง
นี่ครับ วันนี้นะครับ ก็ควานหลายก็จะพา แม่แม่เอฟซี นะครับ
ของของประเทศไทยนะครับ
ได้ทำความรู้จักกันนะครับ
เพราะว่า
ทำความรู้จักกับ
ก็ วิชามา นี้นะครับ
น้องช้างของเรานะครับว่าวันนี้มีใครบ้างแล้วก็มากี่เชือกกันบ้างนะครับผม
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านก็ยัง
นี่คือลูกมงคลน้อยกับแม่ขันนะครับเดินตามกันมานะครับ
การฝึก ช้างกับพระมหาอุปราชาผลได้ชัยชนะต่อพระเอกราชให้กับคนไทยเราได้เป็นประเทศไทย
วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ มาทำบุญด้วยกันตักบาตรบนหลังช้างด้วยกันนะครับ
ตราบจนถึงปัจจุบันนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากช้างนะครับ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตๆนะครับ โอ้หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผมโอ้ย ดูครับ ทางเฉอะแฉะมากมายนะครับผม วันหลายพาไปดูนะครับ ด้านหน้าแล้วกันนะครับผมว่าจะมีท่านใดบ้างนะครับจะมีเชือกไหนบ้างนะครับ นี่ไม่ใช่ที่บ้านควานลายนะครับเป็นที่บ้านของ คุณพ่อ
อากาศหนาวแล้วนะครับไม่เป็นไรแม้ว่าสิบเก้าท่านก็ยังรับบิณฑบาต
ผู้ใหญ่เหมาสามารถหัวหน้าทีมของเรานะครับ ที่ท่านเคยทำพา พา ทำมา
ข้าวสารอาหารแห้งบนหลังช้างจากพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับ
นะครับ ทุกๆปี เชือกแรกเลยนะครับ
ไม่นะครับขอเชิญนะครับถึงจะเปียกปอนบ้างก็ไม่เป็นไรเผื่อว่าปีหน้า
ท่านคุณพ่อผู้ใหญ่เหมา นะครับที่ ท่านเกษียณ
อากาศจะอำนวยความสะดวกมากกว่านี้
เกษียณไป ที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ขอขอบพระคุณ
ท่านเกษียณแล้วนะครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมตักบาตรบน
เชือกแรกก็คุณพ่อหนุ่มเสกนะครับ คุณพ่อหนุ่มเสก
หลังช้าง ในครั้งนี้ดูแล
เชือกที่สองนะครับก็
ผู้คนทุกท่านนะครับ
จะเป็น พลายงามนะครับ
ตอนนี้ก็คณะของเราก็กำลังบริการ
เชือกที่สองพลายงามนะครับ เชือกที่สามนะครับก็เป็นสีดอสิริมงคลนะครับ
พระ เก่าสิ่งของที่พ่อแม่พี่น้องตักบาตรลงบาตรเสร็จแล้วก็ถ่ายเอามาเก็บไว้ที่ศาลานะครับเพราะว่าฝนตกเนาะ
นี่ เชือก สีดอสิริมงคลนะครับควานหลายก็เคย
ก็เลยได้ ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ
ขึ้นนะเคยจับตั้งแต่เด็กๆเลย
นำทีมโดย
โอ
ค้ณะผู้ใหญ่
เขาเกลียดควานหลายมากนะครับนี่
คุ้มทองนะครับลุยดี
คู่อริเก่าเลยนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ โควิด สิบเก้ายังมีใจไม่เป็นไร
เชือกที่สามนะครับ
น้ำใจของเราหนักแน่นกว่านะครับ
เชือกที่สี่ก็เป็นพลายชัยมงคลนะครับ
อนาคตเห็นว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่นะครับ
เจ้าอ้วนของเรานะครับ
ตอนนี้ คณะของพระคุณเจ้าก็กำลังไปเรื่อยๆนะครับรับโรงทานจากพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมตักบาตร
อ๋อสิริมงคลกลัวช้างงานะครับผมถึงว่า
บนหลังช้างในวันนี้นะครับ
หันหลีหันขวางนะครับ
อย่างทุกปีที่ผ่านมาฝนไม่ตกโอ้โหผู้คนนะครับเยอะแยะจริงๆ ต้องยอมรับว่าเป็นกิจกรรม
เปลี่ยนเป็นเชือกที่สามแล้วนะครับ
ที่โด่งดังและไม่มีที่อื่นมีเฉพาะที่นี่ที่เดียว
พลาย ชัยมงคลของเรานะครับ เชือกที่สี่
ที่ปรากฏให้เห็นตามโลกโซเชียลแม้กระทั่งออกโทรทัศน์
ก็เป็นเด็กชายภูผาเชือกที่ห้าก็น่าจะเข้า สิริมงคลน่าจะเข้าด้านหลังเพราะว่ากลัวช้างงานะครับเขาก็จะเดินแบบ
เพราะฉะนั้นนะครับกิจกรรมอันนี้ก็
ระหวาดระแวงนะครับ
ทางนายอำเภอท่านบอกผมว่า
ก็ต่อไปก็เป็นพังพี่ดาวนะครับพังพี่ดาว
ได้บรรจุ เข้าเป็นวาระของจังหวัด
เชือกที่หกนะครับพังพี่ดาวของเรา
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เชือกที่หกนะครับ
ทีนี้ก็
ดูสิริมงคลนะครับไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่ากลัวช้างงานะครับ
ท่านสามารถเลยครับนะอย่างทุกท่าน
เขากลัวช้างงานะครับ
งานส่วนตัวก็เป็นงานประจำจังหวัด
สงสัย
งานตักบาตรบนหลังช้างก็เป็นงานประเพณีประจำจังหวัดถามว่าเกิดขึ้นหน้าที่ใดเกิดขึ้น
ช้างงาเคย ทำน้องนะครับ ก็เลยน้องเขาก็เลยกลัวนะครับผม
ครั้งแรกเลยนะครับก็ที่บ้านของเรานะครับบ้านที่มานพรหมเงินและก็บ้าน
เชือกที่เจ็ดก็เป็นพลายน้ำแตงนะครับพลายน้ำแตง
สำโรง บัวกำจัดนะครับซึ่งการจัดครั้งนี้ก็ได้นำทีมโดย
เชือกที่แปดเป็น
คุณพ่อเหมา
น้อง มงคลน้อยของเราเชือกที่เก้าก็เป็นพังขันเงินของเรานะครับ
ซ้ำมานะครับท่านเป็นคน เป็นผู้จัดทำ
แปดเก้านะครับ
ให้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
สองเชือก นี่เลขสวยมาก
ก็เรื่อยๆมาจนถึง
แปดเก้านะครับแม่ๆครับผม
ทุกวันนี้นะครับเป็นบางทีอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าช่วงนั้นมี โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้น
นี่
อย่างปีนี้ก็อนุญาตจากทางอำเภอให้จัดได้แล้วแต่ว่าก็มีฝนตกมา
สาวสวยกระหนุ่มหล่อ ของเรานะครับ มงคลน้อยกับแม่ขันนะครับ
ไม่ประปรายนะครับตกมาแรงพอสมควรนะครับแต่ว่าด้วยศรัทธา
แปดเก้านะครับเชือกที่สิบนะครับ ก็จะเป็นพังสีนวลนะครับเชือกที่สิบพังสีนวลนะครับ
ด้วยการที่อยากจะให้ประเพณีนี้อนุรักษ์ไปเรื่อยๆนะครับ
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำบุญด้วยกันนะครับ
อนุญาตให้ขบวนเป็นนะครับเพื่อจะให้ประเพณีตักบาตรบนหลังช้างนะครับได้เกิด
พังสีนวล เชือกที่สิบเอ็ดนะครับก็น้องบัวตองนะครับน้องบัวตอง
อย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ
นี่ เชือกที่สิบสองน้องโพเงินสิบสามแม่โบวี่
เราจะมาเป็นผู้นำ ก็ขอให้อนุรักษ์ไว้นะครับประเพณีตักบาตรบนหลังช้าง
สิบสี่พังขมื่นสิบ
เป็นประเพณีแรกประเพณีเดียวนะครับ
ห้า พังวันจันทร์นะครับ
ที่เกิดขึ้นใน
พังวันจันทร์นะครับก็เคยเป็น
จังหวัดบุรีรัมย์ของเรา
อดีต
ก็ถือว่าจังหวัด
นะครับเคยเป็นช้างของท่านหัวหน้าพี่ไกรเวียนสุภสรนะครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็น
ก็ท่านหัวหน้าของเรานะครับ
มีช้าง ที่มาคนเงิน
ท่านแต่ก่อนท่านก่อนจะ
ของเรานะครับมีช้างเป็นประจำจังหวัดบุรีรัมย์
มีพายชัยมงคลก็มีแม่วันจันทร์นะครับ แล้วก็ทั้งลูกมีแม่ลูกนะครับ
เมื่อมีช้างก็มีการตักบาตรบนหลังช้างไม่แปลกเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ขายให้ท่านพ่อผู้ใหญ่เหมาซะมากนะครับ
ถือว่าเป็นประเพณี
ก็มาอยู่ที่บ้านพี่บานพลเงินนะครับผม
ที่สมควรจะทำแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ทำมาแล้วนะครับหลายปีที่ผ่านมาก็ได้ทำ
ช้างทั้งหมดมาในวันนี้นะครับ
ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจาก
มาตักบาตรบนหลังช้างวันนี้นะครับ
ผู้นำ อดีตผู้นำนะครับคุณพ่อเหมาคำมาก
รวมทั้งสิ้นนะครับสิบห้าเชือกด้วยกันนะครับผมสิบห้าเชือกด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ท่านก็ นั่งขบวนช้างเป็น
สิบห้าเชือกโอ้โหสุดยอดเลย
เชือกแรกเลยนะครับนำพาพระคุณเจ้าครับ
ปกตินะครับปกติของทุกๆปีช้างจะมาเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ
เข้าใส่บาตรนะครับบิณฑบาตจากพ่อแม่พี่น้อง
ท่ามกลางสายฝนก็จะมีช้างมา
ที่มาจากสารทิศนะครับ
ไม่ค่อยจะเยอะนะครับ
ถึงว่าฝนจะตก
วันนี้ ทีมงานไม่ค่อยมาเยอะนะ
ลมจะ พัดมายังไงก็ศรัทธา ประเพณีก็ยังคงต่อไปนะครับ ช่วงนี้ เที่ยงแล้วนะครับก็ยังไม่อยู่สมบูรณ์นะครับ
สุดสวยสุดหล่อทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้
ทีแรกก็เห็นบอกว่าจะประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
เรามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันนะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาจะ จะหยุดบ้าง
วันนี้พาน้องๆช้างของเรามาทำบุญด้วยกันนะครับ
อีกเลยนะครับ ตกใจตลอดแต่ว่า น้ำใจ อันเป็นศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ได้หวั่นเกรงต่อสายฝนเลยนะครับ
นี่ครับท่ามกลางสายฝนนะครับผม ชุ่มฉ่ำมากๆเลยได้ทั้งฝนได้ทั้งบุญได้ทั้งโอ้ทุกอย่างเลยนะฮะได้ทุกๆแนวนะครับ ไม่มีที่ไหนในโลกนี้แล้วนะครับ ตักบาตรบนหลังช้างท่ามกลางสายฝนนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่บ้านพิมาน โพนเงินนะครับหรือว่าบ้านสำโรงพิมานโพนเงินนะครับผม หรือว่าที่บ้านพ่อผู้ใหญ่เหมาซะมากนะครับ หัวหน้าทีมงานของเรานะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ
มาแล้วนะครับ
หลังจากที่
หัวหน้าทีมของเราเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ
ตักบาตรบนหลังช้างเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะไปต้อนรับ
ตอนนี้กับข้าวกับปลา
แขกเหรื่อที่มาในงานนะครับ
มีทั้งขนมจีนน้ำยา
ปกตินี่โอ้โห
รอพ่อแม่พี่ น้องอยู่ที่ศาลาด้าน
แขก ผู้คนไม่ธรรมดานะครับผมเยอะมากมายนะครับ
ศาลาเก่านะครับ พ่อแม่พี่น้องหลังจากตักบาตรเสร็จแล้วนะครับ
แต่วันนี้ ฝนตก ก็เลย <laughs> แล้วก็
ขอเชิญร่วม รับประทานอาหารเลยนะครับได้เลยที่ศาลาเก่านู้นนะครับ
โควิด เนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีแขก
มีทั้ง
มาเท่าไหร่นะครับ
กับข้าวแกง เขียวหวานขนมจีนน้ำยาผลไม้รากไม้นะครับซึ่งทางคณะหมู่บ้านที่ใหม่โพเงินของเราบ้านกระโพงของเราได้จัดเตรียมไว้ต้อนรับนะครับขอเชิญนะครับ ร่วมรับประทานอาหารได้เลย ที่ศาลาเก่านะครับ
ก็ ทยอยเข้าไปทีละเชือกทีละเชือกนะครับ พระก็คอยทยอยเข้าไปทีละองค์นะครับ
เจ้าตอนนี้หลวงพ่อท่านก็
พระก็มีทั้งหมด
พักนะครับ
ขึ้นหลังช้างทั้งหมด
ท่านบอกว่านิตมาเมกบาลเมียนางมาตะพลายลงทุนท่านลุยนะครับ
สิบ หก นะครับ
เพื่อรองรับศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องก็
สิบห้าองค์กับอีกหนึ่งเมนนะครับ <laughs> ก็เป็นสิบหกนะครับ
สมดังที่พระคุณเจ้าท่านได้พูดไว้เลยนะว่า
พระคุณเจ้าสิบหก
ตมาเมียนกบาลเมียนก็เปียกก็ครึ่งท่อนนะครับ
รูปนะครับผม มีพระคุณเจ้าสิบห้าแล้วก็สามเณรหนึ่งนะครับสามเณรก็สามเณรแบนนะครับ
ก็ยังช่วย ท่านก็ยังสู้ช่วยให้งานกิจกรรมบนตักบาตรตักบาตรบนหลังช้าง
ก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผม
ร่วงไปด้วยดีนะครับ ถึงจะ ทางช่องบ้าน
ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
จากด้านสายเหนือนะครับช่วยดูแลนะครับพระคุณเจ้า
ที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังให้กับ
ท่านก็ยังช่วย
ช่องพังขันเงินของเรานะครับ
ถือว่า
ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ผมฝากช่อง
เป็นพระคุณกับหมู่บ้านของเรานะครับหลวงพ่อ
พังขันเงินของเราไว้ด้วยฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
เจ้าวาดวัดบ้านกอสามนะครับท่านเป็นพระ
นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินของเรานะครับผม
เรียกฉายาดี งานนี้ลูกหลานก็จะบวชบวชเรียนบาลีเป็นมหาก็ขอเชิญนะครับส่ง
รอชมคลิปหน้านะครับผม
ลูกหลานไปบวชเรียนเป็นพระมหาบาลีไตรนะครับท่านสอบ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมฟันหลายแล้วก็เพื่อนๆกลุ่มช้างวัฒนธรรมนะครับ
พระเอกนะครับเอกพันโท
ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ปทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นพิเศษนะครับท่านได้